ผมชื่อนายลาโสปาบุตรประธานศูนย์ข้าวชุมชน และวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริม และผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนาแปลงใหญ่ตำบลดู่ทุ่ง แล้วก็สปก.ระดับอำเภอ อยู่ในนี้เป็นแปลงอินทรีย์ประมาณ10 ไร่ครับอยู่ตรงนี้แปลงอินทรีย์ ทำอินทรีย์ก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย พอสมควรเพราะ ทำอินทรีย์แรกๆข้าวจะลดลง น่าจะอยู่ประมาณสัก ไร่แล้วไม่เกิน300หรือ300เศษนิดๆเพราะข้าวไม่ได้มีเคมี ข้าวต้องใช้ ดินธรรมดาแล้วก็ไถกบ พวกปอเทืองกบตอซัง แล้วก็ปลูกถั่วลิสงปลูกพืชหลังนาหน้าแล้ง จะมีปุ๋ยชีวภาพของเรานี่ที่เห็นอยู่เนี่ยครับตัวใกล้นี่ สูตรแม่โจ้ แบบไม่กลับกอง จะใช้อยู่ในกลุ่มของเรานี่ มีกลุ่มสมาชิกอยู่ ประมาณ28รายเฉพาะปีที่4อีกปี1ปี2ปี3มีประมาณ8กลุ่มกำลังอยู่ปี1ปี2ปี3ครับ อันนี้เป็นข้าวอินทรีย์ ข้าวอินทรีย์แท้ๆมีอยู่ประมาณ413ไร่ ปีหนึ่งรับซื้อก็อยู่ประมาณ1,000เศษๆแต่ก็จำหน่ายออกไปหมด เพราะ เราเก็บไว้เราไม่มีโรงอบ เราเก็บไว้ไม่ได้พวกนี้ต้อง เขาขายส่วนมากจะขายข้าวสดกันเยอะ เพราะถ้าจะไปตากข้าวแห้งมันก็ไม่มีลานตาก ชาวบ้านต้องใช้รถเกี่ยวทั้งหมด เพราะเดี๋ยวนี้ชาวนาเราไม่มี คนจะทำนาเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมไม่มีแล้วครับหายาก ค่าแรงก็สูง ค่าใช้จ่ายอะไรก็สูงขึ้นไปหมด คนแก่คนเฒ่าหาคนทำงาน หาคนทำนาไม่มีแล้วครับ ขาดเป็นเด็กเป็นเล็กส่วนมากก็เรียนหนังสือ แล้วก็ไปอยู่กรุงเทพหมด มีแต่สองตายาย เดี๋ยวนี้เลยเป็น ผู้จัดการนาไปหมดแล้ว <laughs> เป็นผู้จัดการนาไปหมดจริงๆครับเดี๋ยวนี้มีแต่บอกเอาไปหว่าน ไปไถกบตอซังใบหวานอะไรทำให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ครับอยู่ในกลุ่มเรานี่มีรถไถอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า8คันนะ มีรุ่นใหญ่ประมาณ4คันรุ่นเล็ก4คัน จะออกเป็นขบวนการครับ ไถดะออกไปสัก4คันคันใหญ่ๆนี่ ปุ๊บ ก่อนจะหว่านรุ่นเล็กไปอีกครับ36 40ไปอีก4คัน นี่คือจะไปปั่น หยอดตามหลังอีกครับ ส่วนมากจะเป็นปั่นเป็นหยอดแล้วก็เป็นหว่าน จะเป็นประเภทนี้ นาดำจริงๆนี่ทำเป็นข้าวอินทรีย์แล้วก็ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ถ้านาดำส่วนมาก คืออยู่ที่ศูนย์ผมที่นาแปลงนาของผมนี่จะเป็นเมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณ20ไร่ นำหมดครับ ทุกปีต้องดำมาประมาณ7ปีแล้ว ทุกต้น เป็นนาดำทั้งนั้น ถ้าไม่เป็นนาดำ ทำเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ครับ เพราะนาดำเพราะอะไรเพราะต้องตัดพันธุ์ปนได้ ถ้าทำนาหวานไม่ได้ครับเขาบอกว่าทำเป็นเมล็ดพันธุ์คือไม่ได้ครับเพราะตัดพันธุ์ปนไม่ได้เลย และการเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ต้องได้ตากให้ได้คุณภาพถึง 98% อย่างน้อยๆก็อยู่ 11% 12% ไม่เกิน 13% ความแห้ง ความงอกของข้าวแต่ละปีต้องให้ได้การปนการงอก การปนไม่เกิน 2% ไม่เกิน2เม็ด ต่อ500กรัม การงอกก็อยู่อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า 95 หรือ 98% ต้องให้ได้แน่นอน ถ้าไม่ได้อย่างนั้นข้าวความชื้นมีข้าวจะเสียความงอกไม่ออกแน่นอน ถ้าทำเมล็ดพันธุ์จะลำบากกว่าทุกอย่าง เพราะ มันเป็นเรื่องจุกจิกมาก ไปแค่เม็ดเดียว ปนไปได้ถึง200เม็ด250เม็ดต้องไปเป็น1รวงถ้าไปรวง1 250เม็ดไป200ต้น แล้วมันก็จะเพิ่มไปอีกครับ นี่แหละคือทำไมถึงทำยาก แต่ส่วนมากอยู่นี่ผมจะทำเป็นพันคัด ให้สมาชิกอีกทีนะ ให้ไร่หนึ่งจะได้ประมาณสัก20 โลแค่นั้น ตัดเป็นรวงครับ ทำเอง เข้าห้องแลบเองทุกอย่างครับอยู่นี่ผมทำหมด เข้าห้องแลบ ทำข้าวอินทรีย์ต้องพิถีพิถันครับ ตัวอย่างต้องเก็บไว้เดี๋ยวนี้ต้องยังมีตัวอย่าง แต่ละคนข้าวของใคร คนนี้ได้1 ตัน2 ตันมีรายชื่อหมดครับ ตรวจสอบย้อนหลังขึ้นได้หมด ข้าวแต่ละกระสอบ มี QR code เรียบร้อย ถ้าข้าวคนไหนไปเท่าไหร่เอาไปคนไหนไปมีรายชื่อทุกอย่างมีทุกคน เฉพาะสมาชิกเฮ็ดทำเมล็ดพันธุ์ ต้องมีแน่นอน เกิดว่าข้าวปีนี้ของใครไม่ออกใครของความงอกไม่ดี เขาตรวจสอบย้อนหลังได้หมดทุกคน ไม่ต้องห่วงครับมาตรฐานของข้าว ต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ถ้าใครตรวจไม่ผ่านไม่ใช่ว่าให้ทำแล้วถ้าตรวจไม่ผ่านก็ไม่ได้เหมือนกันครับ คณะกรรมการมีอยู่15คน เฉพาะตรวจเมล็ดพันธุ์นี่ต้อง5คน ทุกคนทำได้จริง ดำมาจริงแต่ตรวจไม่ผ่านก็คือไม่ได้ เพราะทุกคนต้องถือกติกาว่า ต้องสาบานไว้ก่อนนะ ก่อนจะมาทำข้าวอินทรีย์ ไม่ใช่ท่านจะเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ไม่ท่านจะเอายาไปฉีดไม่ได้ โกหกตัวเองไม่ได้ครับ โกหกคนอื่นได้แต่อย่าโกหกตัวเองนี่คือคำสาบานในกลุ่ม แต่อินทรีย์นี่ก็ใส่ไม่ได้ครับนี่แหละครับตัวอย่าง ดูได้ครับ ไม่ต้องมีอะไร ทำอะไรคนเห็นทั้งนั้นไม่ใช่มาเห็นไปหมด มีแต่ปุ๋ยเราอยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง การทำอินทรีย์มันต้องมีใจรักอีก เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว อยู่นี่ต้องปลูกพืชหลังนาครับ ปีนี้ถือว่าโชคดีหน่อย ทางกรม ทรัพยากรน้ำ หรือกรมกระทรวงทรัพย์ ได้บาดาลมาอยู่ตรงนี้4 บ่อ บ่อละ ได้3แท้ง แท้งละ100,000 300,000 ลิตรครับอยู่นี่ งบประมาณอยู่ประมาณ12 ล้าน แล้วก็ได้เยียวยาภัยแล้งมาอีก10 จุด จุดละ100 ไร่ ตรงนั้น จุดละ 1.5 ล้าน ก็เป็นอีก10-15 ล้านอยู่ตรงนั้น ได้นอกชลประทานไปอีก2 จุดจุดละ2 ล้าน เฉลี่ยแล้วก็ได้อยู่ประมาณ30 กว่าล้านเศษๆ ปีนี้ถือว่า ตำบลดูทุ่ง โชคดีที่สุด ขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณกระทรวงทรัพย์ ขอบคุณ กรม น้ำบาดาลเขต11อุบลราชธานี ท่านเห็นว่าบ้านเรานี่เป็นที่ราบสูง ขาดน้ำไม่มีแหล่งน้ำ ไม่มีอ่างน้ำไม่มีคลองน้ำอะไรมาเลยแถวนี้ ต้องใช้แต่รอน้ำฝนอย่างเดียว ก็เลยปัญหาต้องทาง หน่วยงานทางราชการมาก็เลยทางผู้ตรวจการราชการแผ่นดินมา ก็เลยขอน้ำบาดาลท่าน อยู่ประมาณเดือนเศษ ท่านก็อนุมัติครับตอนนี้นะครับก็ ส่วนมากก็มีข้าวแปรรูป1 กิโล แล้วก็มี5 กิโล แล้วก็ข้าวเป็นแพ็ค กระสอบละ50แล้วก็มีถั่วลิสง ปลูกพืชหลังนาเรานี่นะมีถั่วลิสง ทอดกรอบ ถั่วลิสงคั่วทราย ถั่วตัด ถั่วกรอบแก้ว นี่ของเรามีอยู่ 3-4 อย่างครับ แล้วก็ทำข้าว โดนัท มีขนมโดนัทด้วย โดนัทคุกกี้อันนี้เราทำได้ครับอยู่ในศูนย์เรานี่ก็มีพวกส้มหมูอะไรพวกนี้ทีมงานทำอยู่ครับอยู่ตรงนี้ ทำกับข้าวพวกอาหารสำเร็จนี่มีอยู่ทำกันอยู่หลายๆ แต่ปีนี้คิดว่า ปีนี้คิดว่ามีน้ำแล้ว พืชหลังนาปีนี้น่าจะเยอะครับ จะได้งบมาอยู่ประมาณสัก 4-5 ล้านนะ จะทำพืชหลังนา ถั่วลิสงนี่ไม่ต่ำกว่า200 ไร่ปีนี้ ต้องปลูกให้ได้ ในพื้นที่ตำบลดู่ทุ่ง ข้าวโพด แตงโม นี่ก็ไม่ต่ำกว่า 40-50 ไร่ ก็ ตอนนี้กำลังลงพื้นที่กันดูว่าอย่างไหนจะเหมาะสมตรงไหนดี แต่หาให้แล้วสมาชิกมันมีอยู่เฉพาะแปลงใหญ่นี่600 ไร่ รวมแล้วทั้งหมดอยู่ในตำบลดู่ทุ่งนี่ประมาณ 1,800 ไร่นะเฉพาะน้ำบาดาลใช้ได้ น่าจะเป็นใช้น้ำหยดทั้งนั้น ถึงจะพอใช้ ตอนนี้ก็ยังไม่คิดไปไกลมากครับก็คิดให้เป็น ช่วยสมาชิกเรามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์นี่ทำให้สมาชิกคือลูกค้าเราครับ เราอย่าเพิ่งไปหาที่อื่นเลย ทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญญาทำเมล็ดพันธุ์ได้ เราเลยทำให้สมาชิกทุกอย่างตั้งแต่แรกๆเลย ข้าวก็เอาจากนี้ไปหมด รถก็จะเอาจากเราไปหมด แต่การทำของเราจะถูกกว่าเพื่อน คนปกติทำท่าไถนี่ต้องตกไร่ละประมาณ 700-800 อยู่นี่เอาแค่600ครับ ไถดะ ปั่นหยอด600แค่นั้น จะถูกกว่าเพื่อน คือทำให้สมาชิก ไม่ต้องมากครับเอาแค่นี้พออยู่ได้การตลาดนี้ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับแต่ก็มีอยู่แต่ก็ห่างๆ แต่ก็มีมั่ง ทาง ผู้ตรวจการรายการนี้เป็นดินนี่คือเอาประจำอยู่ทางกระทรวงนี่ก็มีอยู่มหาดไทยมั่งกลาโหมมั่งก็มีบ้าง แต่ก็เรื่อยๆ แต่ไม่ว่าวูหวาหนักนัก เป็นของไอ้ ฮักแพงแบ่งปันครับโลโก้ฮักแพงแบ่งปันจะมีอยู่ ตอนนี้กำลังออกไปเยอะครับออกไปเยอะอยู่ครับมีทีมงานจัดการให้ ทีมงานที่ การตลาดมีอยู่ครับ 089-617-5224 ครับ พ่อลาประธานศูนย์ข้าวชุมชนอย่างนี้ครับ